ครั้งที่ สี่สิบหก
วันรุ่งขึ้นจากวันเข้าพรรษา โยมบิดาก็ได้ไปที่วิหาร แล้วก็ถามว่า เสนาสนะที่สร้างไว้นั้นได้แก่ใคร และเมื่อทราบว่าได้แก่ภิกษุอาคันตุกะ โยมบิดาของท่านก็ได้ไปหาภิกษุ แต่จำบุตรไม่ได้ เมื่อไหว้แล้วก็เรียนให้ทราบว่า ภิกษุผู้จำพรรษาในเสนาสนะที่ตนได้สร้างไว้นั้น มีวัตรที่จะพึงปฏิบัติ คือพึงรับภัตตาหารที่เรือนของตนแห่งเดียวตลอดไตรมาส นั่นเป็นประการหนึ่ง และเมื่อปวารณาแล้ว เวลาจะไปต้องบอกลาเป็นอีกประการหนึ่ง ภิกษุผู้บุตรก็รับโดยดุษณีภาพ อุบาสกผู้บิดาก็กลับไปที่บ้าน และก็บอกอุบาสิกาผู้มารดาให้ทราบ ว่ามีพระภิกษุอาคันตุกะ มาอยู่ที่เสนาสนะที่ได้สร้างไว้ แล้วก็นิมนต์ให้ท่านรับภัตตาหารตลอดไตรมาส อุบาสิกาก็จัด หาธนียะโภชนียะอันปราณีตไว้ พอถึงเวลาฉัน ภิกษุนั้นก็ไปฉันบิณฑบาตที่เรือนโยมมารดาบิดาของท่านตลอดทั้งสามเดือน แต่ว่าไม่มีใครจำท่านได้เลยสักคนเดียว เมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็บอกลา พวกญาติก็ขอร้องให้ไปในวันรุ่งขึ้น และในวันรุ่งขึ้นนั้นก็ได้ถวายภัตตาหาร เติมน้ำมันให้เต็มกระบอก ถวายน้ำอ้อยก้อนหนึ่ง และผ้าสาดกยาวเก้าศอกอีกผืนหนึ่ง และภิกษุนั้นก็อนุโมทนา และก็ มุ่งหน้ากลับไปยังโรหณวิหาร ฝ่ายพระอุปัชฌายะผู้เป็นลุงของท่านก็เดินทางกลับ สวนทางกัน พบกัน ในที่ที่เคยพบกันนั่นเอง พระอุปัชฌายะผู้เป็นลุงก็ถามข่าว ภิกษุหนุ่มนั้นก็เล่าเรื่องให้ฟังทุกประการ แล้วก็เอาน้ำมันทาเท้า พระเถระ เอาน้ำอ้อยปรุงเป็นน้ำดื่มถวาย แล้วก็ถวายผ้าสาดกผืนนั้นแก่พระเถระด้วย เมื่อไหว้แล้วก็เรียนพระเถระว่า โรหณะชนบทเท่านั้นที่เป็นที่สบายสำหรับท่าน และท่านก็ลาไปสู่โรหณะวิหาร พระเถระก็กลับไปสู่โกรันทกะวิหาร และในวันรุ่งขึ้นนั้นก็ได้เข้าไป หมู่บ้านโกรันทกะคาม โยมมารดาภิกษุหนุ่ม ซึ่งเป็นน้องสาวของพระเถระ ก็คอยเฝ้าดูที่หนทางว่า พระเถระจะพาภิกษุซึ่งเป็นบุตรมาเมื่อไหร่ เวลาที่เห็นพระเถระมารูปเดียว โยมมารดาก็คิดว่าภิกษุผู้เป็นบุตรนั้นคงจะมรณะแล้ว ก็ร้องไห้คร่ำครวญแทบเท้าพระเถระ พระเถระก็นึกรู้ในใจ ว่าภิกษุหนุ่มนั้นคงจะมาที่เรือนของโยมมารดาบิดา โดยที่ไม่ให้ใครรู้จัก เพราะความมักน้อยของท่าน แล้วก็จากไป พระเถระก็ปลอบอุบาสิกา แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็เอาผ้าสาดกผืนนั้นให้อุบาสิกาดู เมื่ออุบาสิกาทราบความจริงเช่นนั้น เกิดความเลื่อมใส หันไปทางทิศที่ภิกษุผู้บุตรเดินทางไป นมัสการพลางกล่าวสรรเสริญว่า พระผู้มีพระภาค คงจะทรงทำภิกษุผู้เช่นดังบุตรของเราให้เป็นกายสักขี คือให้เป็นพยาน ตรัสรัฐวินีตปฏิปทา นาลกะปฏิปทา ตุวัตกะปฏิปทา และมหาอริยวังสปฏิปทา อันแสดงความสันโดษด้วยปัจจัยสี่ และความยินดีในภาวนา น่าสรรเสริญ แม้ฉันอาหารอยู่ในเรือนของมารดาบังเกิดเกล้าแท้ๆ ถึงสามเดือน ก็ไม่เคยกล่าวเลยว่า ฉันเป็นบุตรของท่าน ท่านเป็นมารดา พระคุณเจ้าเป็นอัจฉริยะบุคคลจริง เพราะเหตุว่าแม้มารดาบิดาของท่านก็ยังหาได้เป็นปริโพธะแก่ภิกษุเห็นปานนี้ไม่ จะกล่าวใหญ่ถึงตระกูลอุปัฏฐากอื่น นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าผู้ใดไม่มีความกังวลในตระกูล เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ แม้มารดาทราบก็อนุโมทนา ก็สรรเสริญในจิตใจที่ไม่ข้องเกี่ยวในตระกูลของบุคคลนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าแม้แต่ท่านเองก็ควรที่จะได้ทราบถึงความกังวลในจิตใจของท่าน ว่ามากน้อยแค่ไหนเป็นไปในเรื่องอะไรบ้าง ดีไหมคะ มีความกังวลมากๆ ยึดถือไว้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาวาสที่อยู่อาศัย หรือว่าในเรื่องของบุคคลในตระกูล ยิ่งศึกษาธรรมะ ก็ยิ่งจะเจริญฝ่ายกุศล แล้วก็ละความติดความข้องในอกุศลให้ลดน้อยลง ถ้าจะส่งเสริมให้มีความติดผูกพันไว้ในบุคคลต่างๆมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในตระกูลหรือว่าที่เกี่ยวข้องเป็นอุปัฏฐาก อย่างนั้นจะถูกไหมคะ ดีหรือไม่ดี ไม่ดีไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าใครจะทำตามได้มากน้อยเท่าไหร่นั่นก็เรื่องการขัดเกลาของแต่ละบุคคลแต่ว่าให้ทราบว่าที่ถูกที่ควรแล้วก็ควรจะละธรรมะฝ่ายที่เป็นอกุศล ในเรื่องของกุลปริโพธะมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ อย่าลืมนะคะว่าปริโพธะสิบประการนั้นประการที่หนึ่งถึงประการที่เก้าเป็นเครื่องกังวลที่ขัดขวางการเจริญสมาธิแต่ไม่ขัดขวางการเจริญวิปัสสนา เมื่อความกังวลเกิดขึ้น ผู้เจริญสติ พิจารณารู้ลักษณะของจิตในขณะนั้นได้เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานละความยึดถือสภาพของจิตนั้นว่าเป็นตัวตนได้ ไม่เป็นเครื่องขัดขวางเลยเพราะเหตุว่าเป็นของจริงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แต่ว่าผู้ที่จะเจริญสมถภาวนานั้นก็จะต้องปลีกตัว ให้พ้นจากเครื่องกังวลใหญ่ๆเก้าประการนี้ มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ บางท่านที่เคยคิดว่าปริโพธะเป็นเครื่องขัดขวางการเจริญวิปัสสนาก็จะได้ทราบว่าปริโพธะมีอะไรบ้างและก็ขัดขวางหรือเปล่า เพราะเหตุว่าทุกคนยังมีเมื่อมีแล้วก็เป็นผู้ที่กำลังเจริญสติเพื่อจะรู้สภาพลักษณะ ของธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้นตามความเป็นจริง มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ต้องการให้อธิบายว่าขั้นปฏิบัตินั่นยังไงถึงจะถูกจะตรง ให้ทราบว่าของจริงมีหกทางทุกๆขณะ ทางตากำลังเห็นขณะนี้ก็จริงทางหูกำลังได้ยินขณะนี้ก็จริงถ้ากลิ่นปรากฏขณะใดก็เป็นของจริงที่กำลังปรากฏรสกำลังปรากฏขณะใดก็ให้รู้ว่าเป็นของจริงที่กำลังปรากฏกายกำลังกระทบสัมผัสอะไร ก็เป็นของจริงที่กำลังปรากฏคิดนึกเรื่องอะไรต่างๆสุขทุกข์ดีใจเสียใจก็เป็นของจริงที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นสติระลึกรู้สิ่งที่กำลังปรากฏได้ทุกอย่าง โดยไม่เลือกไม่เจาะจงเป็นมหาสติปัฏฐานหนึ่งมหาสติปัฏฐานใดในมหาสติปัฏฐานสี่ทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะบังคับหรือเจาะจง แต่เป็นเรื่องที่สติจะระลึกรู้บ่อยขึ้นปัญญาก็พิจารณามากขึ้นจนกว่าจะชัดเจนแล้วก็ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่ว่าสติจะระลึกรู้ที่ไหนมากกว่าอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของอนัตตาแต่ว่าเมื่อรู้แล้วก็ทำให้รู้ว่ายังไม่รู้นามอะไรรูปอะไรก็พิจารณาอีกต่อไปเรื่อยๆเพื่อละความไม่รู้ มีข้อสงสัยอะไรอีกบ้างไหมคะ ท่านผู้ฟังถามว่ารู้นามรูปเพื่อจุดประสงค์อะไร เพื่อละความไม่รู้นามรูป ท่านผู้ฟังถามว่าเมื่อรู้นามรูปแล้วจะไปสิ้นสุดลงยังไงล่ะคะ ความรู้จะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับขั้น ที่ว่าสิ้นสุดเนี่ยค่ะหมายความถึงอะไรคะหมายความความรู้สิ้นสุดหรือว่านามรูปสิ้นสุด ท่านผู้ฟังถามว่าการรู้นามรูปนี้ก็เพื่อให้สิ้นทุกข์ แต่ท่านยังไม่ทราบว่าการรู้นามรูปนั้นจะเกี่ยวข้องกับการสิ้นทุกข์ได้ยังไง ก่อนที่จะสิ้นทุกข์ก็ต้องทราบเหตุของทุกข์เสียก่อนว่าทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรเป็นเหตุ ถ้าไม่ทราบเหตุของทุกข์จะไปเพียรดับทุกข์ได้ยังไง ผู้ที่สิ้นทุกข์เนี่ยค่ะ สิ้นทุกข์เป็นลำดับขั้น ไม่ใช่ว่าจะสิ้นทีเดียวได้หมดที่ว่าสิ้นทุกข์เป็นลำดับขั้นนั้นก็เพราะเหตุว่าสิ้นกิเลสเป็นลำดับขั้น เวลานี้ทราบหรือยังคะว่ามีทุกข์อะไรบ้างมากหรือน้อยเกิดขึ้นเพราะอะไร หรือว่าไม่มีทุกข์ เพราะเหตุว่าเรื่องทุกข์นี่ก็เป็นเรื่องที่ความจริงก็มีอยู่แล้วแต่ไม่ทราบ มีใครบ้างคะที่ไม่มีทุกข์ อาจจะเข้าใจว่าไม่มีได้ แต่ความจริงถึงจะคิดว่าไม่มีทุกข์นะคะทุกข์ก็มี เพราะเหตุว่า ไม่ว่าจะสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป ไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทุกข์คือความไม่เที่ยง มีอยู่ทุกๆขณะ ไม่มีใครพ้นไปได้เลยเมื่อมีการเกิดแล้วไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมะที่เกิดนั้นเป็นประเภทใดก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้นในความหมายที่ว่า เมื่อสภาพธรรมะนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเกิดขึ้นและดับไปความไม่เที่ยงนั้นแหละเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นทุกคนมีทุกข์ติดตัวอยู่แล้วตั้งแต่เกิดทุกๆขณะทีเดียวมีความไม่เที่ยงของนามและรูปของสังขารธรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านจะรู้หรือท่านไม่รู้ก็ตามนะคะท่านก็เป็นผู้ที่มีทุกข์เพราะเหตุว่ามีการเกิดขึ้นแล้ว แต่ผู้ที่จะละทุกข์ได้ก็จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่รู้ความจริงรู้แจ้งแล้วก็ละความไม่รู้เป็นลำดับขั้นทุกข์ก็หมดไปเป็นลำดับขั้นด้วย เชิญค่ะ ท่านผู้ฟังถามว่าในการเจริญสติปัฏฐานนั้นควรจะเจริญอย่างไรถึงจะให้มีสติรู้ลักษณะของนามและรูปติดต่อกันไปเรื่อยๆต้องการสติมากอย่างนั้นเชียวเลยคะ ไม่อยากจะเป็นผู้หลงลืมสติเลย ค่ะ ต้องทราบนะคะ ว่าผู้ที่ไม่หลงลืมสติผู้ที่มีสติ ในขณะเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รส คิดนึกก็ตามนั้น เป็นพระอรหันต์ ต้องคิดถึงความจริงด้วย เพราะเหตุว่าถ้าท่านศึกษาพระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้โดยละเอียดจะเห็นว่า เวลาที่มีการเห็นเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง สำหรับปุถุชน ที่หลงลืมสตินั้นก็เป็นโลภะบ้างเป็นโทสะบ้างเป็นโมหะบ้าง ในขณะใดที่กุศลเกิดเป็นไปในทานเป็นไปในศีลเป็นไปในภาวนาจิตในขณะนั้นไม่เป็นโลภะไม่เป็นโทสะไม่เป็นโมหะ แต่ว่าผู้ที่จะมีสติหลังจากที่มีการเห็นการได้ยินทุกทุกครั้งเรื่อยๆไม่ขาดสติไม่หลงลืมสติเลยนั้นเป็นพระอรหันต์ และผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะคะคือผู้ที่ได้เคยเจริญสติมาแล้วตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ที่สติจะมีมากเป็นกำลังหรือว่าเป็นปกติเป็นผู้มีสติไม่หลงลืมสติเป็นพระอรหันต์ได้นั้นไม่ใช่ว่าเป็นได้โดยทันทีแต่ต้องอาศัยการเจริญสติเนี่ยค่ะเป็นลำดับสืบเนื่องมาเรื่อยๆตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่ยังเป็นปุถุชนเจริญสติมีปัญญาเพิ่มขึ้นรู้ลักษณะของนามและรูปตามลำดับขั้นจนกระทั่งรู้แจ้งอริยสัจเป็นพระอริยบุคคล แม้กระนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะมีสติติดต่อกันได้ตลอดเวลาในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสคิดนึกเช่นพระอรหันต์ ท่านก็ยังต้องเจริญสติเจริญปัญญา รู้มากขึ้น จนกระทั่งเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เมื่อใดเมื่อนั้นเวลาที่เห็นก็มีสติเวลาที่ได้ยินก็มีสติเวลาที่มีการได้กลิ่นก็มีสติรู้รสก็มีสติคิดนึกสัมผัสถูกต้องก็มีสติตลอดเวลาได้ เพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรคะต้องการผลยังไงทราบแล้วว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าคิดที่จะต้องการให้มีสติติดต่อกันตลอดเวลาซึ่งเป็นลักษณะของพระอรหันต์ แม้แต่จะเพียงวันเดียวชั่วโมงเดียวก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุว่าการที่จะสมบูรณ์ด้วยสติอย่างนั้นต้องเริ่มมาจากการเจริญสติทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งเป็นพระอริยะแล้วก็ยังเจริญอีกปัญญาสมบูรณ์เพิ่มขึ้น และเมื่อปัญญาสมบูรณ์มากขึ้นดับกิเลสได้หมดสิ้นแล้วไม่มีเชื้อของกิเลสใดๆเลยเมื่อเห็นจึงมีสติได้เมื่อได้ยินจึงมีสติได้ตลอดติดต่อกันอย่างนั้นได้เพราะเหตุว่าไม่มีกิเลส เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจเหตุผลด้วยนะคะอย่าไปภาคเพียรทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มีข้อสงสัยอะไรอีกบ้างไหมคะ สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นข้อความจากพระไตรปิฎก ในเรื่องของกุละปริโพธะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้เทียบเคียงได้พิจารณาว่า ตามที่ท่านเคยคิดเคยเข้าใจ ว่าจะต้องละปริโพธะเสียทั้งหมดแล้วถึงจะเจริญวิปัสสนาได้นั้นจะเป็นความจริงไม่ได้นะคะเพราะเหตุว่าถ้ายังมีกิเลส กิเลสนั่นเองเป็นปริโพธะ สำหรับกุละปริโพธะนั้นก็ได้แก่ความเกี่ยวข้องกังวลด้วยบุคคลในตระกูล สำหรับผู้ที่เป็นฆราวาสก็ต้องมีกุละปริโพธะเป็นของที่แน่นอน เมื่อบุคคลนั้นยังมีกิเลสอยู่ไม่ว่าจะอยู่บ้านครองเรือนหรือว่าจะไปอยู่ในที่ใดหรือถึงแม้จะละอาคารบ้านเรือนออกบวชเป็นบรรพชิตแล้วแต่เมื่อกิเลสยังมี ปริโพธะก็มีได้ในลักษณะต่างๆกัน ซึ่งความกังวลที่มีต่อบุคคลในตระกูลนั้น ก็เป็นความรู้สึก ผูกพัน เป็นต้นว่าถ้าบุคคลในตระกูลเหล่านั้นเป็นสุขก็เป็นสุขด้วย ถ้าบุคคลในตระกูลเหล่านั้นเป็นทุกข์ ก็เป็นทุกข์ด้วยในฐานะที่อุปการะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะเหตุว่าในครั้งกโน้นก็มีทั้งภิกษุ มีทั้งภิกษุณี มีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งก็อุปัฏฐากเกื้อกูลแก่ชีวิตของบรรพชิต แม้ภิกษุภิกษุณีท่านก็อุปการะเกื้อกูลกันทั้งในทางธรรมะด้วย ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสโอปมวรรค กะกะจูปมะสูตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเชตวัน สำหรับท่านที่อ่านสูตรนี้ แล้วก็เกิดอนุสติ มีการระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งอดีต ท่านก็อาจจะระลึกถึงพระวิหารเชตวัน ซึ่งเป็นอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งเป็นอุบาสกสาวก ซึ่งเป็นผู้เลิศในการถวายทาน แล้วก็เป็นพระอริยบุคคลด้วย ซึ่งถ้าท่านผู้หนึ่งผู้ใดอาจจะได้ เดินเข้าและเดินออกณพระวิหารเชตวัน แม้ในครั้งนี้ ก็อาจจะระลึกถึงว่าในขณะที่ท่านกำลังก้าวเดินอยู่ในพระวิหารเชตวันนั้น ในครั้งหนึ่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้ให้ กรรมกร เอาเงิน มาปูลาด เต็มสถานที่นั้นเพื่อที่จะได้ซื้อจากเจ้าของเดิมคือเจ้าเชษ และสำหรับในเรื่องกักกะจูปมะสูตร สมัยนั้นท่านพระโมริยะภักขุนะ อยู่คลุกคลีกับภิกษุณีทั้งหลายอย่างนี้ คือถ้าภิกษุรูปใดติเตียนภิกษุณีเหล่านั้นต่อหน้าท่าน ท่านก็โกรธขัดใจภิกษุรูปนั้น ถึงกระทำให้เป็นอธิกรณ์ก็มี อันหนึ่ง ถ้าภิกษุรูปใดติเตียนท่านพระโมริยะภักขุนะ ต่อหน้าภิกษุณีรูปนั้น พวกภิกษุณีนั้นก็พากันโกรธขัดใจภิกษุรูปนั้น ถึงกระทำให้เป็นอธิกรณ์ก็มี ท่านพระโมริยะภักขุนะอยู่คลุกคลีกับภิกษุณีทั้งหลายอย่างนี้ ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่ง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบทูลให้ทรงทราบว่า ท่านพระโมริยะภักขุนะอยู่คลุกคลีกับภิกษุณี เป็นของธรรมดาไหมคะ เป็นชีวิตธรรมดาหรือเปล่า หรือว่าบุคคลในครั้งกระโน้นไม่เหมือนบุคคลในครั้งนี้เลย ต่างกันมากหรือว่าเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้ที่ยังมีกิเลส มีความผูกพัน มีความกังวล มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นวงศาคณาญาติ หรือว่าสหายธรรมก็ได้ ถ้าบรรดาผู้ที่ท่าน เกี่ยวข้องด้วยนั้น มีผู้อื่นติเตียน กล่าวว่า ท่านจะรู้สึกขัดใจไหมคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละท่านก็จะพิจารณาเห็นได้ ว่าถึงแม้ท่านพระโมริยะภักขุนะเอง ท่านก็ยังมีกุละปริโพธะ และถึงแม้ภิกษุณีเหล่านั้นเองก็เหมือนกัน เวลาที่มีภิกษุรูปใดกล่าวติเตียนท่านพระโมริยะภักขุนะ ภิกษุณีเหล่านั้นก็โกรธและก็ขัดใจ ถ้าท่านอ่านในพระสูตรหลายๆพระสูตร ก็จะพบเรื่องของกุละปริโพธะแม้ในบรรดาภิกษุและภิกษุณี อย่างภิกษุณีบางรูปก็มีศรัทธามากในพระภิกษุบางรูป เช่นมีศรัทธามากในท่านพระอานนท์ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านพระมหากัสสปะแสดงธรรมต่อหน้าท่านพระอานนท์ภิกษุณีรูปนั้นก็โกรธขัดเคืองใจที่ท่านพระมหากัสสปะแสดงธรรมะต่อหน้าท่านพระอานนท์ นี่ก็เป็นเรื่องของกิเลสของแต่ละคน ซึ่งมากบ้างน้อยบ้างทางโน้นบ้างทางนี้บ้างเป็นของธรรมดา เพราะฉะนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสให้ภิกษุรูปหนึ่งไปบอกท่านพระโมริยะภักขุนะว่าพระศาสดาให้หา และเมื่อท่านพระโมริยะภักขุนะมาเฝ้าแล้วพระผู้มีพระภาคก็ตรัสถามว่าที่พระองค์ได้ทรงทราบนั้นเป็นความจริงไหมซึ่งท่านพระโมริยะภักขุนะก็กราบทูลรับว่าจริง เมื่อท่านพระโมริยะภักขุนะรับว่าจริง ท่านลองคิดดูว่าถ้าเป็นท่าน ท่านจะกล่าวเตือนว่ายังไง จะแสดงสติปัฏฐานหรือว่ายังไงคะ เพราะเหตุว่าธรรมะนั้นมีมากเรื่องของสติปัฏฐานก็เป็นเรื่องที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงให้ภิกษุเจริญเสมอเนืองเนืองเป็นปกติ แต่สติก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ว่าจะมีผู้หนึ่งผู้ใดบังคับให้เกิดได้ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งทุกโอกาส ไม่ต้องขัดเกลากิเลสอะไรเลยให้สติเกิดพยายามจงใจภาคเพียรที่จะให้สติเกิดแต่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพราะเหตุว่าเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนั้น เป็นอนัตตาแม้สติ แต่ถ้าไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ว่าธรรมใดอุปการะแก่สติ เจริญอกุศลอยู่เนืองนิดมีความขัดเคืองใจหรือว่ามีปริโพธะเกี่ยวข้องกับบุคคลนั้นบุคคลนี้โดยที่ไม่ขัดเกลากิเลสทุกๆทางแล้วแล้วก็ ย่อมเป็นโอกาสยากที่จะให้สติเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าผู้ใดเจริญกุศลเป็นเนืองนิดในทุกๆทางแล้วแล้วก็นอกจากจะเป็นการขัดเกลากิเลสให้น้อยลงก็ยังเป็นการอุปการะแก่สติให้มีการระลึกถึงลักษณะของนามและรูปที่กำลังปรากฏนั้นได้ด้วย พระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระโมริยะภักขุนะว่า ดูกระภักขุนะ เธอเป็นกุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธามิใช่หรือ